ชัดเจนมานานแล้วแม่ทับทิมโพสต์เผยสัมพันธ์ไทด์เอกพันธ์ร่วมทริปเกาหลี หลังจากมีข่าวสุดเซอร์ไพรส์สำหรับคู่รักต่างวัยอย่างทับทิมอัญรินทร์และไทด์เอกพันธ์ครับล่าสุดบุ๋มปนัดดานั้นก็เล่าถึงการพบเจอกันของไทด์เอกพันธ์และทับทิมอัญรินทร์ขณะที่ไปลงพื้นที่กับมูลนิธิร่วมกตัญญูว่าก็เจอทั้งคู่ตลอดแต่ไม่ได้ระแคะระคายอะไรมากมายเพราะอยู่หน้างานและดาราของร่วมกตัญญูนั้นก็เยอะมากทั้งดาราในวงการพี่ๆตลกก็มายืนกันเต็มไม่ค่อยจับสังเกตใครแต่พอตัวเองมานั่ง flashback ย้อนกลับไปเราก็จะเห็นทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันจะยืนอยู่กับพี่ไทด์ตลอดแต่ทับทิมก็ไม่ยืนคู่กับพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์แต่ตัวพี่ไทด์เขาเองหน้างานเขาก็จะเป็นคนเฮฮา character นั้นก็จะต่างกันส่วนพี่ท็อปนั้นเขาก็จะนิ่งๆเมื่อมาส่องดูคุณแม่ของทับทิมนั้นก็พบว่าลงอินสตาแกรมภาพคู่ลูกสาวกับไทด์เอกพันธ์แล้วก็ยังลงภาพไทด์ไปกินข้าวกับครอบครัวทับทิมไปเจอทั้งคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงโดยพบว่าไปไหนมาไหนกันตลอดล่าสุดก็ไปเกาหลีด้วยกันรวมทั้งในโมเมนต์สำคัญอย่างวันเกิดของคุณแม่ทับทิมไทด์นั้นก็ร่วมร้องเพลงฉลองวันเกิดด้วยเช่นกัน